รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการดูดีมีธรรมทุกเช้าวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีเรามีเรื่องราวดีๆนำมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ พักกันสักครู่ค่ะ
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
ธรรมนำทัวร์เช้านี้เราจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวและทำบุญที่ไหน เราไปชมพร้อมๆกันค่ะ
คุณผู้ชมครับ ในสัปดาห์นี้เราพาคุณผู้ชมมากันที่จังหวัดนครปฐมกับงานบุญประจำปีที่ยิ่งใหญ่ส่งท้ายปี 2563 งานนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร ตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐมที่กำหนดให้มีขึ้นในระหว่างวันที่ 28 ตุลาคม ถึง 5 พฤศจิกายน 2563 รวมงาน 9 วัน 9 คืน ที่ประชาชนนักท่องเที่ยวจากทุกสารทิศ ทุกภาคของประเทศไทย จะได้มากราบสักการะขอพร พระร่วงโรจนฤทธิ์พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดนครปฐมและเป็นที่เคารพของประชาชนนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศ นอกจากความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวแล้วนะครับ ภายในงานยังมีการแสดงมหรสพต่างๆ อีกทั้งร้านค้าที่มาจำหน่ายสินค้าราคาถูกเพื่องานบุญในครั้งนี้โดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภค และที่สำคัญนะครับคุณผู้ชม ท่องเที่ยวแบบ New Normal เว้นระยะห่างทางสังคม และอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยตลอดการเดินชมงานนะครับ
ขอเจริญสุขบรรดาญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย องค์พระปฐมเจดีย์ที่สูงตระหง่าน อันเป็นโบราณสถานที่สำคัญในแดนดินถิ่นเมืองไทยของพวกเรานี้ มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน เริ่มตั้งแต่เมื่อครั้งสมัยที่พระพุทธองค์ปรินิพพานได้200 กว่าปี พระบรมกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของดินแดนชาวภารตะครั้งโบราณ คือพระเจ้าอโศกมหาราช หลังจากมีพระราชมนัสศรัทธาเลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนา ทรงอุปถัมภ์บำรุงด้วยการสนับสนุนส่งเสริม อุปถัมภ์บำรุงพระสงฆ์องค์เจ้า ให้มีการชำระ ทำการตติยสังคายนา จึงได้ส่งพระมหาสมณทูตออกเผยแผ่พระพุทธศาสนาทั่วโลก โชคดีแดนดินถิ่นสุวรรณภูมิสยามประเทศไทยเราก็พลอยได้รับศาสตร์แสงพลาอานิสงส์ พระองค์ส่งพระมหาสมณทูตมาสองรูป เป็นหัวหน้า นั่นก็คือพระโสณเถระและพระอุตตรเถระ นำพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ณแดนดินถิ่นนี้ จึงได้ทำการสร้าง องค์เจดีย์พระสถูปขึ้น เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของ องค์สมเด็จพระไตรโลกนาถศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้รับการแบ่งมาจากพระเจ้าอโศกมหาราช องค์แรกนั้นมีรูปแบบคล้ายกับพระสถูปที่เมืองสารจิ ประเทศอินเดียทรงบาทคว่ำเป็นรูปดำๆที่อยู่ชั้นล่างตามภาพประวัติที่พวกเราได้เห็น อยู่ในพระวิหารหลวงองค์พระปฐมเจดีย์ต่อมามีตำนานพญากงพญาพานได้มีการสร้างพระปรางครอบ พระสถูปขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง จนลุล่วงมาถึงล้นเกล้ารัชกาลที่ 4 เมื่อครั้งคราวที่พระองค์ยังทรงผนวดเป็นพระภิกษุสงฆ์เสด็จธุดงค์มาพบกับพระปรางที่ชำรุดทรุดโทรม แต่ได้ทรงเห็นปาฏิหาริย์ในวัน เพ็ญขึ้น 15 ค่ำตามประวัติไม่ได้บอกชัดเจนว่าเป็นเดือนอะไร มีแสงสว่างพวยพุ่งขึ้นมา พระองค์มีความมั่นพระราชหฤทัยว่านี่เป็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แห่งพระบรมสารีริกธาตุเป็นแม่นมั่น เมื่อพระองค์ลาผนวดขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติ จึงได้นำพระราชทรัพย์ในคงคลังมาทำการบูรณะซ่อมแซม และสร้างพระเจดีย์ทรงระฆังคว่ำ ครอบทับเป็นองค์ที่3สูงตระหง่านดังที่พวกเราได้เห็น สาธุด้วยคุณบุญกุศลอานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัย และบุญกุศลทั้งหลายที่ญาติโยมสั่งสมบ่มบำเพ็ญให้เป็นไป หวังสิ่งหนึ่งประสงค์สิ่งใดเป็นสิ่งที่ถูกต้องไม่เหลือวิสัย ขอเทพพยดาเจ้าผู้มเหสักประจักษ์รู้เห็นเป็นพยาน อนุโมทนาสาธุการดลบันดาลความปรารถนาที่ดีงามนั้นๆ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จมีความสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม